ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ เอฟซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับผม มื้อนี้บ่าวบอยบ่ได้เข้าป่าครับผมพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งแหนงหน่อไม้พุ้นนะครับผมพี่น้อง เบิ่งแหนงหน่อไม้พี่น้อง แหนงหน่อไม้กำลังออกครับ ว่าสิเอาไปแกงบ่แกงกะหมกครับผมพี่น้อง มาหักนำกันครับพี่น้อง พุ้นนะ หน่อไม้ มีแต่หน่องามๆ เดี๋ยวมาหักนำกันครับผมพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ครับ โอ้ย นึกว่าพ่อใหญ่มาดึงเสื้อไว้ <laughs> ลักหน่อไม้พี่สีก่อนพี่น้อง พุ้นนะ หน่อไม้ครับ อันนี้เอาบ่นี่ บ่เอาดอก จงไว้มันเกิดใหญ่ๆ ขึ้นพี่น้องครับ โอ้ย หน่อไม้ได้แกงแล้วพี่น้อง บ่มีหน่อไม้ไผ่ป่าก็เอาหน่อไม้ อิหยังก็เพิ่นเอิ้นหน่อไม้กิมซุงบ่อ้าย หน่อไม้กิมซุง หน่อกิมซุงครับ แหนงเพิ่นครับผม บ้านพี่สีครับ เอื้อยแล้ว เอื้อยแล้วโทรปลุกครับ บ่แม่นโทรเอิ้นครับ <laughs> ตอนเราโทรไปแล้วผมยังบ่ทันได้ลุกอยู่ <laughs> เลยว่าอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งผมว่า พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งแหนงหน่อไม้ครับ แหนงหน่อไม้สดๆ แกงแซ่บแท้ครับผมพี่น้อง นี่ยามบ่มียามอึด บักงามเลยครับ นี่แค่หน่อใหญ่ครับผมพี่น้อง หน่อบักใหญ่ครับ พี่ เก็บใหญ่ เก็บใหญ่ โอ้ย เสียงหักพี่น้อง โอ้ นั้นได้เก็บไปหาหน่อไม้ไฟไหม้เด้พี่น้องเอ้ย หาแหนง หักแหนงหน่อไม้ไฟไหม้จังซี่ครับผมพี่น้อง ขี้เถ้าไงทวนทวน ม่วนกุ๊บครับผม ทั้งม่วนทั้งไง <laughs> ครับผมพี่น้อง หน่อนี่ โอ้ย ได้แกงแล้วครับผมพี่น้อง ได้แกงแล้ว หน่อไม้บ่ได้กินโดนแล้วครับ ตัดออกหลายปีนี้ครับ จักหน่อยเพิ่นก็ว่านี่ดอกครับผมพี่น้อง เป็นหน่อ หน่อกำลังขึ้น เป็นหน่อครับพี่น้อง หน่อเพิ่นกำลังแทงขึ้นครับ หน่อ หน่อใหญ่อยู่ครับ หน่อใหญ่อยู่ หน่อใหญ่อยู่ อุ้ย หมาป่าพี่น้อง หมาป่า มาทำอะไร หึ มาทำอะไร หมาป่าครับ หมาป่า <laughs> พี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาหาหักหน่อไม้ เอาไปแกงนำกันครับผมพี่น้อง กินข้าวบ้านบ่าวบอยเด้อ แกงหน่อไม้ครับ พี้ เอ้ย สั่นสากลากอยู่พี่น้อง แหนงหน่อไม้ โพดโพครับ สิได้บ่ล่ะพี่น้อง หักต่ำๆ นี่ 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 เอาบ้องเพิ่นนำครับผม ได้แกงย้อนอยู่เด้อครับผม ได้หลายเติบอยู่ครับ ได้ถ้วยอยู่ครับพี่น้อง หน่อบักใหญ่ หน่อบักใหญ่ อันนี้ไปผู้เฒ่า <laughs> ผู้เฒ่าไปปอก นี่ เอาหมดโลดครับ หักหน่อไม้อยู่บ้านครับ บ่ได้แม่นหน่อไม้อยู่ดงครับพี่น้อง มันก็ปอกทบได้เด้อครับ ยังบ่มี คิดเห็นพี่นี่เพิ่นเอาอันหน่อไม้นะครับผมพี่น้อง พี่นี่เพิ่นไปเอาหน่อไม้อันได้สองแหนงอยู่ในป่า ไปพากันไปหาขัวหอยนะครับ ไปพ้อหน่อไม้สองแหนงครับ กลืนน้ำลายเอือกๆ เล็มเอาก่อนครับ ครับผมพี่น้อง หน่อหนึ่งบ่เห็น หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วพี่น้อง นะครับ พี่น้องผม หน่อไม้ หน่อไม้ ได้แกงได้ถ้วย สองถ้วยอยู่เลยครับผม ส่ำนี้ ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ บ่าวบอยบ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้วเด้อ บ่ได้ไปไสครับผมพี่น้อง ไปงานมานะครับ ไปงานมาก็สลบสลายไปสองมื้อครับ สลบสลายไปสองมื้อ เพิ่งพี่สีเอื้อยลาวโทรนำครับ บ่ทันได้ฮอด บ่ทันได้ลุกจ่อยพี่น้อง เพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่นบ่าวบอย 8 โมง 7 โมงกว่าครับ โอ้ย ปวดแอว ครับผม คลิปนี้ครับบ่าวบอยก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซี แม่ๆ พี่ๆ น้าๆ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่ยังบ่ถิ่มบ่ป๋า ยังฮักแพงมั่นแก่น เป็นกำลังใจให้บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสาน พี่ฮอดถิ่นถิ่นอีสาน สาวเมย์อีสานพาเลาะอยู่คือเก่า กระท่อมน้อยสามหลัง ฝากต้อน และให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม ฝากต้อนเป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา หาอยากหากินตามฤดูกาลนะครับผม คอนเทนต์ตายโตก็บ่มีดอกครับผม อาศัยว่าหากินนะครับ หน้าเห็ดก็หาเห็ดครับ หน้าหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ หาปูหาปลาก็หาปลาไปครับผมพี่น้องครับ จั่งใดก็รอฝากติดตามรับชมให้กำลังใจทีมงานลูกหลานเมิดสู่ผู้สู่คนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้า พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ เดี๋ยวสิไปปอกหน่อไม้แกงก่อนครับผมพี่น้องครับ แกงกินสวยครับ ก็สิพากันออกไปขุดมันครับผมพี่น้อง ไปขุดมันให้พี่น้องเพิ่นนะครับ เพิ่นสั่งมันไว้นะครับ ก็บอกทีมงานไปขุดให้มื้อนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามกันครับ กับคลิปขุดมันใน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ ใส่ผู้เฒ่าก่อนนะครับผมพี่น้อง ให้ผู้เฒ่าปอกถ่าครับ
ห่างๆ กันได้หลายอยู่แล้วเนาะ
แม่น
มือละแห้งงามก็หักมา บ่ให้มันยาวปานนี้ซ้ำมือนะ
ครับผมพี่น้อง
มันแห้งขี้คร้านหด
ก็สิปอก ปอกแล้วก็สิทุบ ว่าสิแกงบ่ได้แกงหรอกครับ พี่สีบอกว่าเพิ่นสิหมกว่าซั่น <laughs> หมกจัง หมกก็ดีคือกัน หมกก็แซ่บครับผมพี่น้อง โอ้ย หมกนะครับ เอาปอกนำกันครับพี่น้องครับ